ได้กี่รางวัลเนี่ย
รางวัลเดียวครับ
อ๋อเหรอแต่พี่บอยตื่นตั้งแต่6
ครับผม
โมงเช้าขอบคุณมาก
ยินดีครับยินดีก็คือความจริงแล้วเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับทางทีวีพูลก็เหมือนกับใจดีกับผมมาตลอดอะไรเงี้ยผมแล้วก็วันนี้แบบก็ความจริงติดงานตอนเช้าก็บอกว่าผมแบบพยายามแบบรีบให้เสร็จให้ทันมาให้ได้อะไรเงี้ยผมก็ขอบคุณทางทีวีพูลขอบคุณพี่ติ๋มครับที่ให้รางวัลผมอีกปีหนึ่งครับผมขอบคุณมาก
ค่ะดีใจเนาะ รางวัลอะไรเอ่ยคะ
หนุ่มเจ้าเสน่ห์ครับผม
เจ้าเสน่ห์ตรงไหนไม่จริงไม่มี
อ๋อใช่สิผมไม่ใช่ฮั่นไม่ใช่กัน
บ้าเหรอพี่บอยเขาก็รักอยู่ค่ะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่นครับวันนี้พี่ฮั่นพี่กันไม่มาเหรอครับ
ไม่มาค่ะมีแต่น้องๆ
ความจริงนึกว่าอยากเจอเพราะว่าแบบถ้าเจอพี่กันจะขอถ่ายค่าขึ้นใจด้วย
จริงเหรอคะ
มีเห็นในเขาผมอ่านในอินสตาแกรมของพี่แจ๊คอะไรเห็นครับเขา request มาแฟนคลับ
พี่บอยส่องของน้องขนาดนี้เลยเหรอคะ
แน่นอนฮะ
พี่บอย
<laughs>
น่ากลัวแล้วนะคะวันนี้มาเจอมารีเบอร์เนอร์ด้วย
ครับผม อ๋อเมื่อกี้เห็นอยู่ที่โต๊ะยังเห็นอยู่นี่ไงยังไม่ได้คุยกันเลยเมื่อกี้แบบรีบ รีบๆเลยแบบยังไม่ได้คุยกันเลยใช่
จะติ้นต่อไหมคะติ้นต่อไหม
มารีเดี๋ยวก็มีครับเดี๋ยวมีโปรแกรมเดี๋ยวได้เจอกันครับผม
เหรอคะละคร
น่ามีเดี๋ยวมีถ่ายงานกันนิดหน่อยครับผม
เหรอคะแสดงว่าก็กลับมา
มีถ่ายงานกันนิดหน่อยใช่ครับ
แต่ว่าไม่มี return เอ๊ะ
เรื่องอะไรอะยังละครก็ตอนนี้ยังครับยังครับ
ค่ะพี่บอยมีข่าวกับเบลล่าอยู่เบาๆอ่ะเบลล่า
มีข่าวว่าอะไรครับผม
ว่าแบบว่าแบบปลอบใจพี่เบลล่าห่างจากพี่เวีย
โอ้ยังเลยนี่กับเบลล่านี่ไม่ได้คุยกันเลยเดี๋ยวไม่ได้เจอกันนานแล้วด้วยเพราะว่า ต่างคนคงต่างยุ่งช่วงนี้เบลล่าคงถ่ายงานอะไรเยอะมากเหมือนกันนะครับ
ไปกับเจมส์จิอยู่ตอนนี้
ใช่เพราะว่ากระแสพุทธิพัฒน์แรงมากๆเลย
ค่ะตัวเองก็ยังอุตส่าห์ไปรอเนาะ
ไม่ถึงใครฮะ
ไปแบบส่องดูอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่หรอกก็คือ ทำงานอย่างเงี้ยครับมันไม่มีอะไรที่แบบจะบันเทิงตัวเองได้เลยนอกจากเนี่ยเวลาว่างๆก็เปิดดูโทรศัพท์แล้วดูอินสตาแกรมคนนู้นชาวบ้านอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะก็ใกล้วันเกิดแล้วฝาก
ฮะ ครับผม
แฟนคลับหน่อยสิเดี๋ยวเราไปฉลองกันเย่
ครับก็วันเกิดผมคือวันที่ 20 สิงหาคมนี้นะครับปีนี้ก็คิดว่าคงจะมีเรียกว่าอะไรดีอะครับ มีการทำบุญกันเหมือนเดิมครับก็เหมือนปีที่แล้วไปทำบุญกันของมากกี้ด้วยก็เดี๋ยวปีนี้คงเหมือนเดิมแต่ว่า
อุ้ยเจอมินด้วยอ่ะ
อะไรฮะ อะไรฮะ เดี๋ยวก็คงมีไปทำบุญกันนะครับกับมากกี้ด้วยเดี๋ยวคงชวนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวประกาศทางอินสตาแกรมอีกทีหนึ่ง
แฟนไปด้วยได้ไหมแฟน
ไปไหมฮะโอเคต้องไปทำบุญร่วมชาติกันนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ในขณะที่หนุ่มบอย ปกรณ์ไม่พลาดรางวัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์
ใช่
เล่นเป็นเด็กไม่ได้ละเล่นเป็นผู้ใหญ่
เท่ เดี๋ยวไปถามอันดาด้วยว่าถ้าพี่บอลมีแฟนเนี่ยโอเคเปล่า
เออทำไมฟ้ากันขนาดนี้กัน
ฟ้ากระจ่างดาว
เออ อะไรค่ะ
พี่บอยเล่นมาดีเลย
เออเออเออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้วันนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเนาะ
ฮะเอาอันดาว่าไงครับเอา
พี่บอย
อ่ะอ๋อนี่คุณแม่นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทีหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะเป็นไงน้องอันดาวันนี้ไม่เจอพี่บอยด้วยไม่ค่อยได้เจอกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไม่เจอกันนานไหมลูก
นานมากค่ะ
ค่ะคิดถึงนาวีไหม
นี่ เขินเหรอหรือว่าอะไร นี่ดูท่าทางยังเขินนะครับ
อืม อืม
เขินเหรอหรือว่าอะไร
ฮะ
เขินเหรอ
เขิน
นี่เลย
อยากบอกอะไรพี่บอยไหมคะ
หนูคิดถึงพี่บอยมากเลยนะคะ
แต่ว่าเขา คือไม่ได้เจอกันนานแล้วแต่ว่าเขาจะฝากคนอื่นมาบอกว่าเขาคิดถึงผมอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงก็ไม่โทรมา
เขาทำงานอยู่
เออ
ใช่ค่ะหนูคิดถึงเพราะว่าหนูเป็นคนไม่ชอบคุยโทรศัพท์เวลาคุยโทรศัพท์แล้วไม่รู้จะพูดอะไร
อ๋อ
ค่ะวันนี้พี่บอยมาลุ้นรางวัลอะไรเป็นพิเศษไหม
วันนี้ก็ความจริงก็มาร่วมงานครับผมได้รางวัลอะไรก็ยังไงก็ได้ครับผมใช่
ทีวีพูเป็นไงบ้างคะอยู่กับพี่บอยตั้งแต่ เด็ก
ฮะ24 ปีใช่ไหมก็เป็นน้องผมแค่5 ปีเองครับผมก็วันนี้ครบรอบ24 ปีทีวีพู
แก่จังเลย
เป็นยังไงก็ ความจริงแล้วก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางทีวีพูลด้วยครับที่แบบว่า ผมก็ได้เหมือนกับผมก็ได้ร่วมงานกับทางทีวีพูลมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้เจอสิ่งดีๆจากทีวีพูลตลอดเลยนะฮะแล้วก็ยังไงขออวยพรให้ทีวีพูลเนี่ยอยู่คู่คนไทยแล้วก็สร้างสรรค์แต่สิ่งดีๆให้คนไทยตลอดไปเลยครับผมเยี่ยมมากๆครับ
ดาล่ะคะอยากบอกอะไรไหมเอ่ย บอกไปแล้วเนาะ
บอกหน่อยอวยพรทีวีพูลหน่อย
โอ้พร
บอกไว้แล้ว
บอกไปแล้ว
อ๋อบอกไปแล้ว
ให้บอกอะไร
เมื่อไหร่จะเล่นละครด้วยกันเนี่ยอยากเล่นไหมอ่ะ
อย่าค่ะ
จริงเหรอแล้วถามฉันหรือยังฉันอยากหรือเปล่า
อืม
อ๋ออยากคิดถึงมากไม่เจอนานเลยเนี่ยฮะ
ใกล้วันเกิดพี่บอยแล้วใกล้ไหมอ่ะ
ใกล้แล้วมันเกิดฉันนะเธอต้องให้ของขวัญฉันด้วยนะ
อืมโอเค
วันที่20 สิงหาคมครับผมเป็นวันเกิดของผม
ค่ะอยากให้พี่บอยมีแฟนยังคะ
หืม
อยากให้พี่บอยมีแฟนยัง
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่พี่บอย ค่ะ
ห่วงไหม
อืมไม่ค่ะ
จริงเหรอ
อ๋อค่ะก็นั่นแหละเดี๋ยวติดตามดูแล้วกันว่าจะคว้ารางวัลหรือเปล่า
ครับผมแต่ตอนนี้ก็ยังไงใครที่คิดถึงอันดานี่ก็สามารถ
มีซิทคอม
ดูจากพี่ซิทคอมเรื่องอะไรครับอันดา
จุดนัดพบค่ะ
จุดนัดพบแล้วก็ใครที่คิดถึงอันดานี่ก็ติดตามเรียกว่าตามแฟนเพจหรือว่าอินสตาแกรมของอันดาได้อันดาออกงานทุกวัน ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
หัวใจคนละครึ่งหน่อยค่ะ
แต่ว่าพาดพิงถึงสินค้าที่มีเราเข้าไเอี่ยวด้วยค่ะพี่บอย
ครับผมฮะ
รู้สึกไงบ้างได้เห็นไหมคะ
ก็มีคนเล่าให้ฟังเหมือนกันครับผมฮะความจริงแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมบ้างอะไรอย่างเงี้ย พี่เอเขาอาจจะแบบ นอนผิดท่าหรือเปล่าก็เลยฝันอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่นะเพราะว่าคืออย่างแรกเลยคือผม ก็ไม่ได้มาแทนใครอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็นที่บอกว่า หมายถึงว่า อะไรนะคือว่านะครับแต่ว่า
เหมือนประมาณว่า พรีเซนเตอร์คนนั้นขายไม่ดีก็เลยต้องมาเอาคนที่
อ่าฮะอ่าฮะ เพราะว่าคือตัวที่ผมไปถ่ายโฆษณาความจริงผมเพิ่งถ่ายโฆษณาไปอะสินค้าคือตัวโฆษณายังไม่ได้ launch ส่งไปเลยครับเพราะฉะนั้นคือมันคงไม่ใช่เรื่องว่าแบบถ่ายไม่ดีหรือว่าอะไรอะไรเงี้ยความจริงก็คงไม่ได้เกี่ยวกับผมนะฮะผมว่า
แต่ว่าเหมือนคนเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นด้วยไงพี่บอยมีผลไหมคะทางจิตใจก่อนเลยมีผลอะไรไหม
อือฮึ อะไรนะฮะขออีกทีฮะ
มีผลทางจิตใจไหมเพราะเราก็เหมือนเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวนั้นนะคะ
ครับผมก็ความจริงแล้วผมเฉยๆนะครับเพราะว่าคือเรื่องนี้อย่างที่บอกคือมันไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับผมอะไรเงี้ยผมก็ ทำหน้าที่ของผมอย่างดีที่สุดและอีกอย่างคือถ้าให้พูดตรงๆเลยคือผมกับณเดชน์ก็คือไม่ได้มีใครมาแทนใครต่างคนก็ต่างเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์คนละตัวไปอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะเป็นแบรนด์เดียวกันอะไรเงี้ย
ส่วนตัวมีโอกาสได้คุยกับหรือว่าคุยเจอพี่เอบ้างไหมคะได้คุยกันไหม
ไม่ได้เจอครับแต่ถ้าเจอก็ทักทายกันปกติอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แซวๆว่าเล่นบอกพี่เอนอนผิดท่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแซวเล่นๆเพราะว่ากับพี่เอเวลาเจอก็คุยว่ากันปกติแต่ว่าไม่ได้เจอนาน
พี่บอยว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรที่พี่เอโพส
ไม่นะครับมีคนมาเล่าให้ฟังผมก็ฟังก็เฉยๆก็อ่านแล้วก็ขำๆเฉยๆ
คิดว่าจะทำนายฝันให้เขาไหมคะว่าฝันนี้แบบว่า
<laughs> ไม่ดีกว่าครับผมนะ
นี่ขอแซว
ใช่คือเพราะว่าเรื่องนี้ไม่น่าเกี่ยวอะไรกับผมด้วยอะไรอย่างเงี้ย โอเคขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ดีใจด้วยหนุ่มสาวเจ้าเสน่ห์ของเรา
ขอบคุณมากครับผมก็ต้องขอบคุณทางทีวีพูลครับแล้วขอบคุณพี่ติ๋มครับที่มอบรางวัลนี้ให้กับ
ใช่น้องมีนขอบคุณมากแบบทราบว่าแบบงานยุ่งจัด
จ้าก็นี่ขอบคุณทีวีพูลขอบคุณพี่ติ๋มแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่ให้การสนับสนุนมาตลอดแล้วก็เห็นเสน่ห์
ครับผม
<laughs> เห็นเสน่ห์ของมินนะคะก็ขอบคุณมากแล้วก็
ที่เหม่งฮะที่เหม่ง
<laughs> ยินดีกับพี่บอยด้วยนะคะที่เสน่ห์ที่หนวดค่ะ
เสน่ห์ที่เหม่งฮะ
เราจะถามอยู่เลยว่า ตัวเองมีเสน่ห์ตรงไหนถามว่าแต่ละคนเนี่ยคิดว่าแต่ละฝ่ายมีเสน่ห์ยังไงบ้างคะ
โอ้
ฮะ
ของพี่บอยเด่นสุดน่าจะ
นอกจาก
เอาดีๆดีๆขอดีๆฮะ
หนวด ขอดีๆใช่ป่ะ
เอาพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
จ้างเท่าไหร่จ้างเท่าไหร่
เอา30พอ
ก็พี่บอยเหรอพี่บอยเขาเป็นคนแบบน่ารัก friendly ใช่
เลนไป
ใช่น่าจะเป็นสิ่งที่แฟนคลับชอบในตัวพี่บอยที่สุด
ครับผม
ค่ะมินพิชยามีเสน่ห์ตรงไหนคะ
ที่เหม่งไงฮะบอกไปแล้ว
ห้ามที่เหม่งดิเพราะเขา
เหม่งเสน่ห์อ๋อโอเคความจริงก็บินก็เป็นเรียกว่าเป็นคนที่น่ารักเหมือนกันครับแต่ว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะมีคนรักเขาเพราะว่าเขาแบบไปไหนเขาก็จะแบบพูดคุยกับคนไปทั่วเหมือน
ห้ามมีที่หนวดเหมือนกัน
friendly อะครับบอกว่าแล้วก็เป็นคนจริงใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้ชงนะคะแต่พี่บอยรักพี่มินปะล่ะไปไหนมาไหน
อะไรนะฮะ
พี่บอยบอกว่าไปไหนมาไหนมีคนรักมินแล้วพี่บอยรักมินปะล่ะ
เอาใครก็รักใช่ไหมก็รักกันแบบพี่น้องอะไรอย่างงี้ครับผมฮะ
เขินไหมอ่ะ
ไม่ได้เกิน
แซวเล่นแซวเล่น ไม่เจอกันนานนะคะแบบ
นานไหม
นานไม่
นานนาน
ยังไม่ถึงเดือนนะงานล่าสุด
ล่าสุดนี่อะไรฮะ
มามีโปกบปะ
อ๋อใช่ใช่เออใช่ใช่ล่าสุดออกอีเวนต์ด้วยกันครับผม่ใช่ครับผมก็มีงานบ้างแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันเนาะใช่ใช่
ใช
ค่ะยังจิ้นกันอยู่ไหม
ฮะ
<laughs>
ความจริงมันก็ไม่ได้มีเท่าไหร่แล้วนะเออใช่ใช่
มันก็ไม่ได้อะไรละใช่
ค่ะก็ร่วมงานกันไปเนาะ
ใช่ ครับผม
ใช่ค่ะ
โอกาสจะมีแสดงร่วมกันไหมหนังสักเรื่อง
ว้าว
โอ้โหหนังเออถ้าเกิดจะได้เจอกันก็คงเป็นหนังอะเนาะเพราะว่าเราแบบเหมือนกับความจริงก็เหมือนกับอยู่กันคนละช่องแต่ว่า
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ก็จะได้เจอกันงานนอกเช่นอีเวนต์หรือว่าหนังอะไรเงี้ยต้องแล้วแต่โอกาสครับผม
ชื่อเรื่องเป็นเฮียหนวดกับยายเหม่งเนี่ยเหรอ
<laughs>
เขาแซวเล่น น่ารักน่ารักโอ้โห
คิคุอานุเนมุ
ท้ายสุดแบบขอบคุณแฟนๆเลยค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบคว้ารางวัลเจ้าเสน่ห์มานะ
ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะฮะขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ยังรักกันอยู่ขอบคุณแฟนคลับผมด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะเช่นกันค่ะก็ขอบคุณทั้งทีวีพูลแล้วก็แฟนคลับทุกคนที่สนับสนุนมาตลอดแล้วก็ยังรักกันเหมือนเดิมเหนียวแน่นะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเลียนแบบอ่ะ เฮ้ยเลียนแบบอ่ะ
อะไรอ่ะ ก็นี่เป็นสิ่งที่อยากจะพูดกับแฟนคลับจริงๆค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
อีกคนที่ต้องมาตอบคำถามเรื่องผิดใจกับเอสุภาชัยเช่นกันก็คือพระเอกคราวเสน่ห์บอยปกรณ์หลังผู้จัดการคนดังโพสต์ข้อความในอินสตาแกรมว่าฝันร้ายโดนเจ้าของสินค้ายาสระผมตลบหลังนำภาพซุปตาลูกรักไปพ่วงโฆษณาเพราะพรีเซนเตอร์คนปัจจุบันที่คาดว่าน่าจะเป็นหนุ่มบอยทำยอดสินค้าไม่พุ่งค่ะ
โอเคตอนนี้ผมเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ก็คือของณเดชน์ก็คือเป็นอยู่ผมก็เป็นด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวโฆษณาของผมเนี่ยยังไม่ได้มีการ launch ออกมาคือเพิ่งถ่ายไปเองอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการโปรโมทของเกี่ยวกับผมนี่ยังไม่มีเพราะฉะนั้นก็คงไม่ใช่ผมแน่นอนเลยนะเพราะว่าคือผมอ่านแล้วผมก็ ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเกี่ยวที่เกี่ยวอะไรกับผม
หนุ่มบอยเคลียร์ชัดหมดเปลือกผิดกับสาว